สวัสดีนะคะทุกๆคน วันนี้เราจะมาให้ดาวโจนส์นะคะ นะ ดาวโจนส์ ดาวโจนส์คืนนี้นะคะ เป็นไปตาม หุ้นนะคะ พรุ่งนี้นะคะออกพรุ่งนี้เช้า เดือนหกปีหกสิบสี่นะคะ ตัวนี้ขอให้ได้ขอให้โดนนะคะ นะเมื่อคืนแตกนะคะ แต่ว่า วันนี้เราไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าจะมาไหมนะ เราต้องมาลุ้นช่วยกันนะคะ ตัวนี้ สิบบนของเรายังแม่นอยู่นะคะ เจ็ดหนึ่งห้า เจ็ดหนึ่งห้าสี่สองค่ะ เจ็ดหนึ่งห้าสี่สอง เจ็ด สี่ห้านะคะ เด่นเจ็ดสี่ห้าค่ะ เจ็ดสี่สองนะคะ เจ็ดสี่ห้าเจ็ดสี่สอง ห้าหนึ่งสองสองหนึ่งห้านะคะ สองหนึ่งเจ็ดค่ะ เด่นๆประมาณนี้นะคะ อ่า ถอยไปหน่อยนิดนึงชัดไหมคะ นี่พอได้นะคะ ตามนี้เลยค่ะ ขอให้แตกนะคะวันนี้ ขอให้แตกวันนี้ฟันนะคะ เจ็ดสี่ห้าฟันตัวไหนดี ฟันเจ็ดกับห้านะคะ ตัวนี้ ฟันเจ็ดกับห้าค่ะ ฟันเจ็ด ฟันเจ็ดรองห้านะคะ แล้วขอฟันห้านะคะ ฟันห้าแล้วกันนะคะ ก็ห้าเจ็ดไปเลยนะคะ ห้าหนึ่งค่ะ ห้าสี่ค่ะห้าสองนะคะ นะคะมีสิทธิ์เบิ้ลนะคะคืนนี้นะคะ คืนนี้น่าจะมาเบิ้ลนะคะ เบิ้ลเด่นก็คืออยู่ที่สองสอง เจ็ดเจ็ด แปดแปดนะคะ แล้วก็หนึ่งหนึ่งค่ะ ตัวนี้เบิ้ลมีสิทธิ์เบิ้ลตัวนี้นะคะ มีสิทธิ์เบิ้ลตัวนี้นะคะ ก็สี่ชุดแล้วจับให้อีกสี่ชุดนะคะ ฟันห้าก็ก็รองเจ็ดก็จะไปเจ็ดหนึ่งเจ็ดสี่ค่ะ เจ็ดหนึ่งเจ็ดสี่เจ็ดสองค่ะ เจ็ดหนึ่งเจ็ดสี่เจ็ดสองนะคะ กันหนีก็เจ็ดสามนะคะ กันหนีเจ็ดสามค่ะ ตามนี้เลยค่ะเด่นๆของเขานะคะ ขอให้ได้ขอให้โดนนะคะ อย่าบอกว่ามาเจ็ดสี่สามนะคะ หนีไปเจ็ดสี่สามนะคะตัวหนึ่งค่ะ นะเรามาดูกันนะคะหลังหวยออกดีกว่านะอย่าเชื่อจนกว่าหวยจะออกตัวนี้ จัดทำเพื่อเป็นแนวทาง เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ จัดทำเพื่อเป็นแนวทางตัวเลขนะคะตัวนี้ ผิดถูกขออภัยนะคะ เออ แนวทางตัวเลขค่ะ แนวทางตัวเลขนะคะ ขอให้เต็มๆขอให้โดนนะคะ ขอให้บุญมาวาสนาเกิดทุกๆคนค่ะนะคะ ทั้ง VIP ทั้งธรรมดานะคะ รวมกันเลยนะคะลืมเขียน VIP นะคะ VIP แล้วก็ธรรมดา จัดไปเลยขอให้ได้เด้งๆนะคะ ขอให้นับเด้งไม่ทันเลยนะคะวันนี้นะ เจอกันหลังหวยออกนะคะกันเบิ้ลนะคะตัวนี้ อย่าลืมนะคะมีสิทธิ์เบิ้ลนะคะคืนนี้นะคะ เรามาดูกันนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย